สวัสดีครับช่าง วันนี้ก็อยากจะมาคุยกับช่างนิดนึงนะครับ คืออยากจะให้องค์ความรู้เกี่ยวกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าการที่จะทำงาน built in เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็เวลาเข้ามาที่หน้างานเนี่ยเจ้าของบ้านจะต้องเตรียมพื้นที่ยังไงบ้าง วางของจุดไหนบ้าง แล้วก็ไอ้ที่เรายืนกันอยู่เนี้ยมันเรียกว่าอะไร สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านกัสโต้เพชรเกษมทวีวัฒนาหลังนี้เลย กัสโต้นะครับ หลังนี้ผมจะพามาดูเกี่ยวกับงานทำเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ ตอนนี้นะครับเราวางเครื่องตัดไว้ที่หน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับช่างแล้วกันว่างาน built-in เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ไม้แต่ละชิ้นเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ เพราะว่า งานที่เราจะเลือกไม้เนี่ยต่อหน้างานหนึ่งเนี่ยนะครับมันสำคัญจริงนะครับ คุณเจ้าของบ้านจะได้รู้ว่าไม้แบบไหนใช้ยังไงต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ถามช่างกันเลยดีกว่า ตามมาครับ สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็อยากจะมาคุยกับช่างนิดนึงนะครับเอาแบบสบายๆนะครับกันเอง
ครับผม ครับครับ
คืออยากจะให้องค์ความรู้เกี่ยวกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าการที่จะทำงาน built-in เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็เวลาเข้ามาที่หน้างานเนี่ย นะครับท่านเจ้าของบ้านจะต้องเตรียมพื้นที่ยังไงบ้าง วางของจุดไหนบ้าง แล้วก็ไอ้ที่เรายืนกันอยู่เนี้ยมันเรียกว่าอะไรอะไรยังไงอ่ะเริ่มคำถามแรกดีกว่า แนะนำ ชื่อนิดนึงเอาขอชื่อเล่นแล้วกันครับ
อ๋อผมก๊อฟครับก๊อฟ
อ่าช่างกอล์ฟนะครับ
ครับ
ช่างกอล์ฟก็เมื่อกี้ถ้าเห็นหน้าบ้านก็มอไซค์ของช่างกอล์ฟเลยนะ Royal Enfield อ่ะ
ครับผมครับ ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันแบบโดยภาพรวมแล้วกันไม่ต้องลง detail เยอะนะครับคำถามแรกนะครับก็คืออยากจะรู้เลยว่าเนี่ยผมเห็นโต๊ะแบบเนี้ยวางอยู่ทุกหลังเลย
ครับผม
เวลาจะมีงาน
ครับผม
built-in เนี่ยนะครับงาน built-in หรืองานไม้เนี่ยโต๊ะเนี่ยเขาเรียกว่าโต๊ะอะไรครับ
โต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับผมเอาไว้ใช้ตัดไม้ซอยไม้อัดพวกนี้ครับ
โต๊ะเลื่อยวงเดือนก็คือไอ้เลื่อยเนี้ยก็คือเลื่อยเลื่อยวงเดือน
ครับผม ครับผม
เราต้องประกอบโต๊ะก่อนใช่ไหมครับ
ครับก็คือไอ้นี่มันประกอบเสร็จผมก็คือยกยกมาอย่างนี้เลยครับ
ยกมาอย่างนี้เลย
ครับ
นะครับ ตัวตัวเลื่อยนี่มันจะอยู่ข้างใต้เนาะ
ครับผมครับครับ
มันจะอยู่ข้างใต้นี่เนาะเป็นเป็นเลื่อยแบบเขาเรียกว่าภาษาช่างคือเลื่อยวงเดือน
ครับผม
แล้วก็โต๊ะนี้ไม่ใช่แบบเป็นโต๊ะวางธรรมดานะเขามีตัวเลื่อนได้ด้วยนะ
ครับ
เป็นตัวนี้
ก็คือเป็นตัวสไลด์ตัดไม้ตัดอะไรพวกนี้ครับ
อ่าตรงนี้เป็นตัวสไลด์นะขออนุญาตยกขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้
เดี๋ยวช่วยผมนิดนึงอ่า
มันจะไม่ค่อยดีหน่อยมันแก่แล้ว
มันมันนานแล้วต้องบอกอย่างนี้มันนานแล้วนะครับ
<coughs> ครับครับ
อันนี้คือเอาไว้ ดันไม้
ครับผม
ให้
เอา
สไลด์ไม้
ตัดไม้ตัดอะไรให้มันได้ฉากได้ ได้เส้นนะครับ
อืมครับครับอุปกรณ์นี้ก็สำคัญเหมือนกัน
งาน สำคัญมากครับ
โต๊ะเลื่อย โต๊ะเลื่อยวงเดือน
ครับผม
อ่ะนะครับ ถ้าเห็นโต๊ะแบบนี้วางอยู่ที่หน้าบ้านใครหน้าบ้านคนไหนเนี่ย ให้เดาได้เลยว่าเป็นงาน built in หลังนี้ช่างกำลังทำงาน built in อยู่
ครับผม
เนาะโอเค โต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับ อันนี้จำเอาไว้นะครับ ต่อมา อันนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกัน อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือถ้าช่างก็เรียก เอฟ สามสิบ ลูกปืนลูกแม็กสามสิบนี่นะครับ เอาไว้ยิงเย็บไม้อัดพวกอะไรเงี้ยลูกสามสิบหรือลูกสามเซนครับ
อ่า ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยโบราณเนาะ สมัยสมัยนี้นี่ง่ายมากเลย
<laughs>
แค่คุณมีปั๊มลม
ครับ
นู่นปั๊มลมอยู่นู่นเลย
ใช่ครับ
ปั๊มลมลูกหนึ่งนะ แล้วก็มีปืนลม
ใช่
ปืนลมมันมีกี่แบบครับ ช่างหัวปืนมันมีกี่อย่าง
มันก็มีสามสิบห้าสิบลูกคอนกรีตลูกคู่เนี่ยครับ
ลูกคอนกรีต
หลักๆที่ใช้
อืม อุ๊ยเอ้ยครับ
คอนคอนกรีตก็คือเย็บเย็บเข้าปูนเย็บเข้าผนัง
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานจริงกันข้างในด้วยนะว่า เอาลูกแม็กเนี่ย ยิงเข้าปูนยิงเข้าผนังเนี่ยเขายิงกันยังไง แล้วก็งานมันรวดเร็วมากเลยนะช่าง
เร็วมากครับ มันจะเร็วกว่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อนนี่ต้อง
แต่หลักๆมันก็คือต้องทากาวทาอะไรเพื่อที่ให้งานอยู่
อ่าอ่ะ
แน่น
อ่ะกาวกาวกาวเดี๋ยวเราจะตามมา
คงทน
แต่ว่าอันนี้คือปืนลม
ครับ
ยิงลูกแม็ก ลูกคอนกรีต มีหลายมีหลายอย่างเลย
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ครับผม
อ่ะไหนๆมีกาวแล้ว อันนี้คือกาวอะไรครับ
นั่นกาวลาเทคเนี่ยครับ กาวขาว
กาวลาเท็ก
ครับ
ขออนุญาตบีบหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ
นิดนึงนี่นะ ขอขออนุญาตนะอ่าใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
ได้บีบบีบไปเลย ครับ
นี่นะครับ บีบแล้ว
งานอยู่ไม่อยู่อยู่ที่กาวครับ
โอ้ มันคือกาวลาเท็กเลยนะ
ครับ
กาวลาเท็กเนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อนะ
ครับ แต่ผมใช้แต่ยี่ห้อนี้แหละ
ส่วนมากผมเห็น ที โอ เอ
ใช่ ผมใช้ยี่ห้อนี้อันเดียวครับ
ที โอ เอ เลย
มันซื้อง่าย มันหาง่าย
ซื้อง่ายนะอันนี้คือกาวลาเท็กนะคุณ คุณผู้ชมนี่ดูครับ นี่กาวลาเท็กคือแบบทั่วๆไปเลยเหมือนติดกระดาษตอนเราเรียนหนังสือประถมเนี่ย แบบนั้นเลย คือกาวลาเท็ก กาวลาเท็กเนี่ยเราจะต้องติดกับไม้ก่อน
ครับผม
แล้วเราค่อยยิง
ติดกับชิ้นงานเรา
อืม
แล้วค่อยเย็บ
แล้วค่อยเย็บด้วยปืนลม
ครับผม
อ่า มันจะคู่กัน
ครับ
สองอันนี้มันจะคู่กันนะครับ และยังมีข้างหลังผมเห็น อันนี้คือขาดไม่ได้เช่นกันสำหรับงาน built in น้ำยากันปลวกแล้วกัน
อ่าครับ
นี่เลย
อยาก
เชลได อันนี้เป็นแบบใสหรือแบบสีดำครับ
แบบสีสีชาสีดำนี่แหละครับ
สีน้ำตาลดำ
ครับ ครับผม
ต้องบอกนะครับว่าแบบใสเนี่ยผมก็เคยซื้อให้ลูกค้าทาไปแล้วลูกค้าบอกว่ายังไม่ได้ทาเลย ก็เลยแบบอ้าวเราทาไปแล้วไหนล่ะไม้ยังเป็นสีเดิมอยู่เลย สุดท้ายแล้วใช้สีดำดีกว่า
แต่ถ้าเป็นแบบว่าพวกบ้านใหญ่ๆหรือโครงการใหญ่ๆเขาจะทำรางให้จุ่ม
ครับ โอ
เขาจะให้จุ่มไม่ให้ทาเลย
้ ก็คือจุ่มทั้งเส้นเลย
คือคือ คือจุ่มทั้งเส้น
จุ่มทั้งเส้นเลยนะคุณ
<laughs> ครับ
ก็คือเนี่ย อันนี้คือไม้เพาะโครงเนาะ
ครับ
อันนี้ทำจากไม้อะไรครับ
เบญจพรรณครับเขาเรียกเบญจพรรณไม้เบญจพรรณ
เบญจพรรณ เบญจะแปลว่าห้านะ เบญจพรรณคือห้าต้นไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็ง
<laughs> ครับ
ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็ประกอบได้แก่ไม้สัก ไม้อะไรพวกนี้นะผมก็จำชื่อไม่ได้
มันก็จะเป็นสะเดาพวกสะเดาพวก
อ่า
อะไรกระถินพวกอะไรนี่แหละครับผม
ใช่ครับ ซึ่งเดี๋ยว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 ช่างเขินได้เลยช่างเขิน
เปล่าครับเปล่า
<laughs> โอเค อันนี้ไม้อันนี้เนี่ยผมจะบอกให้ว่า เวลาเขาชุบน้ำยากันปลวกเนี่ยที่ช่างบอกก็คือเขาจะมีเป็นรางเลยแล้วจุ่มไปทั้งเส้นเลย
ครับ ใช่ครับ อันนั้นต้องเป็นพวกโครงการใหญ่ๆพวกนี้ แต่ด้วยความที่ว่าเอาเร็วเอาอะไรก็คือทาทามันก็จะได้ได้ประสิทธิภาพเหมือนกัน
อ่า
ก็คือมอดปลวกไม่กินแน่
ครับยังไงก็ไม่กินเนาะอ่ะอันนี้คือไม้เพาะโครง
ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับ ตรงนี้ไม้อะไรแผ่นมาเริ่มเลย
ไม่อัดยางครับ อัดยางหกมิล
ยากครับ
อันนี้ใช้ใช้อัดยางหกมิลนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะปิดปิดเป็น backing ข้างหลังก่อน
อ่า
แล้วเราก็จะเบิ้ลทำคิ้วยก frame ยก step ขึ้นมาอีกอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ อันนี้คือไม้อัดยางก็คือหมายความว่ามันคือไม้ยางพารา
ครับผม
ถูกไหมฮะไม้ยางพารา
ครับ
แล้วก็มาทำเป็นไม้อัด
ครับ
นะครับซึ่งไม้อัดยางเนี่ยมันต่างจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ หรือไม้ HMR ยังไงครับ
มันถามว่าต่างไหมคือผมว่ามันมีประสิทธิภาพกว่าที่แบบว่าความคงทนมันนานกว่า
ครับ
มันนานกว่า เอ็ม ดี เอฟ เพราะว่ามันพวกนี้เขาอาบน้ำยาอาบอะไรมาจากโรงงานอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
แล้วซอยตัดอะไรฝุ่นมันไม่เยอะ
ไม่เยอะเท่า เอ็ม ดี เอฟ
<laughs> ไม่เยอะเลยครับ
อ๋อนะครับ
ครับผม
ก็คือถ้าหลังไหนนะครับก็คืออยากใช้ไม้อัดอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าคุณภาพเนี่ยมันก็ต่างจาก เอ็ม ดี เอฟ เพราะว่าไม้ เอ็ม ดี เอฟ เนี่ย เอ่อมันเขาเรียกว่าอะไรนะโดนน้ำได้ไหมช่าง
ไม่ได้ครับ บวมมันโดนได้แต่มันก็คือมันจะบวมจะปูด มันก็คือความคงทนมันไม่เหมือนไม้พวกนี้
ครับ
ไม้ถ้าไม้พวกนี้แต่ถ้าแช่น้ำแช่อะไรมันก็เสียก็พังเหมือนกัน แต่โดนไปส่วนหนึ่งก็ได้
อ่า
พอมันแห้งมันก็ปกติของมัน
อืม
ครับ
ถ้าถ้าเป็น เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยก็คือ ต้องบอกว่าห้ามโดนน้ำเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ไม่โดนน้ำดีที่สุดครับ
ไม่โดนน้ำดีที่สุดแต่ไม้พวกนี้ยังพอโดนได้อยู่
ครับ โดนได้ครับส่วนหนึ่ง
ก็คือระดับขึ้นมาแบบปานกลางราคาเอาราคาดีกว่า
ครับครับ
เอ็ม ดี เอฟ กับไม้อันนี้อันไหนแพงกว่ากันครับ
ไม้นี่จะแพงกว่า เอ็ม ดี เอฟ ครับ แพงกว่าประมาณร้อยร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อย
ต่อแผ่น
ครับ
นะครับอ่ะทุกคนดูนะ เอ็ม ดี เอฟ ที่ผมเคยได้รีวิวไปนะครับในคลิปก่อนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะกลับไปดูได้เลยนะครับ เอ็ม ดี เอฟ เอ็ม ดี เอฟ นะ จะราคาถูกกว่าไม้อัดยาง แต่มันจะมีอีกไม้หนึ่งคือไม้ HMR
ตัวนั้นตัวเขียวหนัก มันหนักครับ
มันหนัก
ตัวนั้นจะกันน้ำกันอะไรก็ได้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน แต่มันก็หนัก <laughs> มันก็ซอยฝุ่นฝุ่นอะไรก็พอๆกับ เอ็ม ดี เอฟ อะครับ
อ่าครับผมซึ่งไม้ HMR เนี่ยก็คือช่างเขาบอกว่ามันหนักตามประสบการณ์ช่างเลยนะมันหนักเวลาซอยเวลาตัดอ่ะเขาเรียกว่าตัดนะฝุ่นมันก็จะเยอะเท่ากับ
ใช่
เอ็ม ดี เอฟ นั่นแหละ ก็คือว่าสรุปเลยว่า HMR เนี่ยที่บอกว่าเป็นไม้กันชื้นเนี่ยมันโดนน้ำได้ไหมผมถามก่อน
มันโดนได้ครับ มันก็พอๆกับไม้ยาง มันจะดีกว่า เอ็ม ดี เอฟ
อ๋อ
มันก็คือจะดีกว่า เอ็ม ดี เอฟ เพราะว่าความอัดแน่นมันเยอะกว่า
โอเค
พวก เอ็ม ดี เอฟ มันโดนน้ำแล้วมันยุ่ย โดนน้ำมันยุ่ยออก มันมันปูดมันพองออกครับ เขาตามบ้านตามอะไรไม่ค่อยใช้กันหรอก ไม่ค่อยแนะนำ
ครับ โอเค ถ้า เอ็ม ดี เอฟ นะ ราคาจะถูกกว่าไม้ยาง
ครับผม
ความคงทนน้อยกว่าไม้ยาง
น้อยกว่าครับ
นะครับ ถูกกว่าไม้ยางประมาณร้อยกว่าบาท ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค แต่ เอช เอ็ม อาร์ เนี่ย ราคากับเปรียบเทียบกับไม้ยาง อันไหนแพงกว่ากันครับ
ราคาสูสีกันครับ
สูสีกันเลยนะครับ เอช เอ็ม อาร์ มันหนัก กันชื้นได้ ราคาสูสีกับไม้ยาง ไม้อัดยางนะครับ อันนี้ก็ลองเป็น choice เป็นตัวเลือกละกัน เพราะว่าเวลาคุณทำเสร็จแล้วเนี่ย คุณติดลามิเนต คุณติดโฟเมก้า คุณติดอะไรลงไปแล้วเนี่ย ไม้เนี่ยมันจะอยู่ข้างใน ซึ่งคุณไม่เห็นมันหรอก
ใช่
ตราบใดที่มันยังไม่บวมเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แต่เมื่อไหร่ที่มันบวมที่มันเสียแล้วเนี่ย
ก่อนนี่คือเคยไปรื้อบ้านลูกค้า เขาบอกว่าทำมาสามสิบปีนะ
ครับ
เป็นพวกไม้สักคงไม้สักไม้รุ่นเก่าๆเลยที่ใช้ตะปูเข็มมาใช้
อ่า
ไอ้เกลียวดำอะไรต่อครับไอ้ลูกแม็กสีดำอะไรต่อ
ใช่ครับ อ่า
นะสามสิบปีเขาบอก
สามสิบปีนี่คือใช้ไม้อะไรครับ
ครับ เป็นพวกไม้สักไม้ยางพวกนี้แหละครับ คือมันจะทนทนมากยี่สิบสามสิบปีอยู่ได้ครับ
อืม ครับ ก็เอาตรงๆเลยว่า วัสดุใหม่ๆที่ทำมาเนี่ย มันก็มีองค์ประกอบแบบเยอะอะเนาะ เป็นพวกกระดาษผสมบ้างอะไรอัดเข้าไปบ้าง
ครับ
มันก็เลยไม่ค่อยทนเท่ากับไม้เนื้อจริงๆของ
ครับ
ของธรรมชาติอะเนาะ
ครับ
ดังนั้นสรุปเลยว่าไม้ยางเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ
ครับ
ใครที่อยากจะให้เฟอร์นิเจอร์บ้านของคุณเนี่ยคงทนแล้วก็อยู่นานๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในสักแป๊บหนึ่งแล้วกันให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
ได้ได้
เชิญครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ข้างในบ้านของคุณลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราเห็นว่าเป็นโครงไม้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าไม้เพาะโครง
ครับผม
เมื่อสักครู่เนี่ยที่เราคุยเรื่องปืนลมว่ามันใช้จุดไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวช่างชี้ให้ผมดูหน่อย เริ่มตั้งแต่จุดนี้เลยดีกว่าอ่ะ
อันนี้คือลูกคู่ครับใช้ลูกคู่เย็บ
มาดูกัน คือลูกคู่
อ่าฮะลูกคู่คือตัวนี้
อ่านะครับ
ตัวนี้จะเป็นแม็กคู่ใช้เย็บต่อไม้ต่ออะไรเข้าเข้า
อ๋อ
ที่กันครับผม
คือ ปืนลมแต่ละอย่างเนี่ยก็คือต่างกัน
ต่างกันครับผมการใช้งานต่างกัน
อ่า อันนี้คืออ่า
ก็คืออย่างเย็บไม่อัดเข้าอะไรเราก็ใช้ปืนสามสิบปืนเดี่ยวที่เราเรียกแม็กเดี่ยวแม็กแม็กสามสิบครับ
ครับ ครับ
ส่วนถ้ายิง support ยิงอะไรเข้าปูนเข้าปูนก็จะใช้ตัวนี้เป็นคอนกรีตครับ
อ่า ครับ ตัวใหญ่เลยนะอันนี้นะ
ครับตัวใหญ่หนัก
นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูทีละจุดละกัน อันนี้คือลูกคู่ อ่า มาดูใกล้ๆครับ อันนี้คือลูกคู่ก็คือเย็บให้มันไม้เนี่ยมันเชื่อมกัน
ครับ
ใช่ไหมครับ โอเค อีกจุดหนึ่งนี่คือคอนกรีตคือจุดไหนครับ
คอนกรีตก็จะเป็นจุดนี้ครับ
นี่เลยมาดูคุณผู้ชม
มันนี่เป็นจะแข็งหน่อยปูนมันจะแข็งเย็บไม่ค่อยเข้า
อันนี้คือ ยิงเข้าไปในคอนกรีตเลยนะโหแต่ผม
ครับยิงลูกคอนกรีตเข้าไปในปูนนะครับ
อ่า ก็คือยิงเข้าไปในแบบลูกอันนี้คือลูกคอนกรีตแล้วกันมันแข็งมากแล้วมันก็ยิงเข้าไปในปูนได้เลย
ครับผม แข็ง ครับ
แน่นเลยนะเดี๋ยวผมจับนี่คือไม่โยกเลยนะ
แน่นเลยครับเราใช้ทากาวทาอะไรช่วยไปอีก
โอ้โห แน่นเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ตัวนี้เดี๋ยวก็จะมายึดกันมาเย็บต่อกัน
ครับ เราต้องดึงระดับดึงแนวเราให้ได้ก่อนแล้วก็เย็บเข้าไป
อ่า ดึงระดับดึงแนวนี้เมื่อกี้ได้ยินแวบๆก็คือมีเครื่องเลเซอร์ด้วย
อ๋อมีครับมี
อ่า มีเลเซอร์ด้วย เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวน้องชายเขากำลังไปหยิบมาให้ดูนะฮะ มาแล้วเครื่องเลเซอร์นะครับ เพราะว่าการทำอะไรพวกนี้นะครับ ผมบอกตรงว่านะครับ
มัน
จะต้องมีมาตรฐานเนาะ อันนี้เครื่องเลเซอร์บอสเลย
ใช่ ใช่
ไหนลองเปิดคุณผู้ชมดู โอ้โห คุณดู
ระดับน้ำ
คุณดูระดับน้ำ
ครับ
เนี่ยคุณดูสิ
ตัวนี้จะเป็นแนวฉาก
อ่า แนวฉาก
แนวดิ่ง
แนวฉาก
ส่วนตัวนี้จะ
อ่า ตัวนี้เป็น
ตวัดเป็นสี่มุมเลย
สี่มุมเลยทั้งห้องเลย
ก็คือจะได้รอบ
รอบทิศทางเลย มีด้านบนด้วยด้านบนด้วย
อันนี้ก็คือได้
ตัวนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่าราคาแพงพอสมควรนะ
พอสมควรครับ
ผมบอกให้เลยว่าหมื่นหนึ่งได้ไหม หรือพันปลายๆ แล้ว แล้วแต่รุ่นด้วย
ถ้าจำไม่ผิดเกือบสองหมื่น
จริงเหรอ
เมื่อเกือบแปดปีที่แล้ว
โอ้โห เกือบสองหมื่นนะขออนุญาตจับหน่อย
ว้าว หมื่นหมื่นเก้าครับหมื่นเก้า
โอ้โห เครื่องนี้นะ เกือบสองหมื่นนะคุณ
แปดปีเก้าปีที่แล้ว
มันต้องใช้นะ มันต้องใช้ของมันต้องมี
ครับ
ต้องบอกว่าของมันต้องมี
ตัวนี้มันจะจับระดับบันไดได้ถ่ายแนวระนาบบันไดระนาบ
นั่นไงเห็นไหม
บันไดได้
อันนี้คือมืออาชีพเลยนะครับ โอเค ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากทำ built in ก็วันนี้ก็ได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยแล้วกัน เดี๋ยววันหลังมีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายเพิ่มให้อีกนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ช่างมากเลยนะครับ
ก็
แล้วก็ขอบคุณช่างก๊อฟ แล้วก็ขอบคุณหัวหน้าช่างก๊อฟชื่อช่าง
พี่แสนครับพี่แสน
โอ้ขอบคุณพี่แสนผ่านคลิปนี้ด้วยนะฮะ ที่มีโอกาสได้มาแนะนำนะครับว่า
<laughs> ครับผม
built in เนี่ยเป็นยังไงเนาะ แล้วก็หลังนี้นะครับ เรายังมีงานห้องครัวหลังบ้านด้วย เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้อีกในคลิปหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทั้งสองละกัน
ครับผมครับครับ
นะครับไปกันก่อนนะครับ ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ เดี๋ยวดูคลิปที่สองกันว่าเป็นยังไง แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะครับ สำหรับกาสโต้หลังนี้ ห้องครัวหลังบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ